เมื่อสักครู่เราพูดถึงรอยเลื่อนสกายนะครับ
อืม
เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดศูนย์กลางนะครับที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางด้านของศาสตราจารย์ดรสันติไพหลบลี้นะครับ ท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาธรณีวิทยานะครับ คณะวิทยาศาสตร์นะครับ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ ครับอาจารย์ได้ยินเสียงเก่งแล้วก็คุณกั๊กชัดเจนไหมครับอาจารย์ครับ
เอ่อชัดเจนครับผม
ครับครับอาจารย์แบบนี้ครับตอนนี้มีการพูดถึงจุดเริ่มต้นของเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้เยอะนะครับ นั่นก็คือรอยเลื่อนสกายนะครับ เก่งถามแบบนี้เลยครับอาจารย์รอยเลื่อนนี้คืออะไรครับอาจารย์ครับ
รอยเลื่อนสกายคือรอยแตกของแผ่นเปลือกโลกที่มีขนาดยาวมาก ผ่ากลางประเทศพม่าตั้งแต่เหนือสุดยันใต้สุดของพม่า
ครับ อืม
ซึ่งรอยเลื่อนยิ่งยาว นั่นหมายความว่าเขามีโอกาสสร้างแผ่นดินไหวได้ใหญ่มาก
ครับ
ครับ
ๆครับผม
ครับ อย่างเอ่ออาจารย์ครับอ่าถ้าผมผิดอาจารย์ต้องช่วยแก้นะครับ มันมีข้อมูลบอกว่ารอยเลื่อนสกายเนี่ยมันเป็นรอยเลื่อนที่ดูสงบในช่วงเวลาหลายร้อยปีสองร้อยปีที่ผ่านมา
ได้ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันดูเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงแล้วมาจากรอยเลื่อนนี้คำถามก็คือมันคือจุดเริ่มต้นของการที่รอยเลื่อนนี้จะไม่สงบแล้วเท่ากับว่าประเทศไทยมีความเสี่ยงจะเกิดแผ่นดินไหวที่เรารู้สึกได้รุนแรงแบบนี้ในอนาคตใช่ไหมครับ
อ่ะ อ๋อไม่ไม่ใช่ครับ เพราะว่ารอยเลื่อนสกายเขาเคยเกิดมาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ อืม
อืม
เป็นสิบยี่สิบครั้ง
ครับ
นะครับหกขนาดเจ็ดนะครับเอ่อหนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าศูนย์สอง หนึ่งเก้าศูนย์สอง เคยเกิด แปดจุดศูนย์ หนึ่งเก้าสามสี่ เคยเกิด เจ็ดจุดสาม ที่เมืองพะโค รอยเลื่อนสกายเนี่ยเกิดแบบเนี้ยบ่อยครั้งจนทำให้เจดีไม่ว่าจะเป็นเจดีมินกุลชเวมอดอเนี่ยถล่ม
อืม
พวกเนี้ยเขาเคยเกิดมาแล้ว ซึ่งครั้งนี้เขาแค่มาตามนัดครับ
อืม
เขาแค่
อืม
นัดแค่นั้นเอง โลกไม่ได้ดุขึ้น รอยเลื่อนสกายก็ไม่ได้เกรี้ยวกราดขึ้น ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเป็นวัฏจักร
ครับ
อีกพักอีกพักใหญ่เดี๋ยวสึนามิอะไรเนี่ยผมขออนุญาตเฉยๆว่าทุกอย่างมันมาเป็นวัฏจักรครับ
ครับ
ครับ
โอ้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 
อาจารย์ครับแต่ครั้งนี้ดูคนไทยรู้สึกได้มากกว่าครั้งก่อนๆมันมีอะไรที่ผิดปกติหรือมีอะไรที่พิเศษกว่าครั้งก่อนๆไหมครับอาจารย์
อ๋อผมจะบอกว่าเหตุการณ์ปี หนึ่งเก้าสามสี่ แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสาม ที่เมืองพะโคเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะครั้งนั้นอาจารย์ปริญญานุตาลัยหรือว่านักวิจัยด้านแผ่นดินไหวในอดีตเนี่ยทำแผนที่ไว้ด้วยว่ารู้สึกถึงไหน ผมจะบอกว่าหนังม้วนเดิมครับ เพราะการกระจายตัวของการรู้สึกได้
อืม
หรือว่าการกระจายตัวของผลกระทบเนี่ยหน้าตาเหมือนเดิมเลยกรุงเทพภาคเหนือทั้งภาคภาคกลางตอนบน
อืม ครับ อืม
ภาคกลางตอนล่างนะครับ แล้วก็อาจจะถึงเลยถึงเพชรบูรณ์หน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนกับเอาหนังปี หนึ่งเก้าสามสี่ มาฉายปี สองพัน เนี่ย ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับ
ครับครับ
โหก็เก้าสิบเอ็ดปีหนังม้วนเดิมกลับมาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ทีนี้ในในในมุมของการรับมือแผ่นดินไหวเนี่ยมันควรจะเป็นภาพไหนล่ะครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่พอคนไทยเกิดเหตุเนี้ยก็เริ่มรับรู้แล้วว่าแผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติที่เราแจ้งเตือนไม่ได้คาดการณ์ก่อนไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วแล้วแล้วมาตรการที่ควรจะเป็นมันควรจะเป็นยังไงอะครับอาจารย์
เราประเมินนิสัยของรอยเลื่อนแต่ละตัวได้
อืม
ว่าเขาเกิดได้สูงสุด
อืม
ใหญ่สุด โหดร้ายสุดเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเราเอาตัวแปรนั้นมาใช้ในการออกแบบก่อสร้างอาคาร เราก็จะอยู่กับอาคารอย่างมีความสุข แล้วก็ปลอดภัย
อืม ครับ
เห็นญี่ปุ่นเกิดดุกว่าเราอีก เขายังอยู่ได้เลย เพราะอาคารเขาแข็งแรง
อืม ครับ
อืม
เห็นไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอาคารเราไม่แข็งแรง ไม่ต้องถึง เจ็ดจุดเจ็ด หรอก อาจจะสามกว่าหรือสี่กว่าก็พังได้เหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นถ้าตอบคำถามนะครับ ว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไง เราควรมีวิธีการยังไงเพื่อให้ปลอดภัย ก็คือสร้างสิ่งปลูกสร้างให้เป็นเหมือนเกราะป้องกัน เหมือนที่บังน้ำฝนเราอะ ไม่ใช่ให้เป็นหนามทิ่มแทงเวลาเกิดแรงสั่นสะเทือน
ครับ
นึกออกไหม
ครับ ๆ ถ้า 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 ถ้าผมฟังอาจารย์แบบนี้นะ หมายความว่าเราสามารถรับมือกับภัยพิบัติได้ระดับหนึ่ง รวมถึงเนี่ยครับรอยเลื่อนรอยแยกที่ชื่อว่าสกายด้วยถูกไหมครับอาจารย์ ถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องนี้มากกว่านี้เนี่ย
ประเด็นคือเราเข้าใจสกายมากพอสมควรแล้ว
อืม
และถ้าเรามีตังค์มากพอ มีงบประมาณมากพอ เราก็สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ต้านทานสกายได้เหมือนกัน
อืม
ไม่ระดับได้เต็มที่เลยก็ได้ แต่มันก็ต้องลงเงินเยอะ
ครับ
ครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับแล้วเราต้องกังวลถึงรอยเลื่อนอื่นหรือจุดอื่นที่อาจจะมีความเสี่ยงทำให้เกิดเหตุการณ์เหมือนวันนี้ไหมครับ
อ่ะ โอเคครับ ข้อที่หนึ่ง รอยเลื่อนสกายไม่ทำให้เกิดสึนามิ ข้อที่สอง รอยเลื่อนสกายนี้รับประกันเลย ไม่ได้ไปกระตุกต่อมรอยเลื่อนอื่นๆของประเทศไทย โอเคไหมครับ
ครับ
ครับ
ไม่ว่าเป็นรอยเลื่อนแม่ฮ่องสอน รอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ รอยเลื่อนระนองคลองมะลุย ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ แล้วก็รอยเลื่อนพวกนี้เขาก็จะทำหน้าที่ของเขา ถามว่าพวกเนี้ย รอยเลื่อนพวกเนี้ยเราควรเฝ้าระวังไหม เราควรเฝ้าระวังอยู่แล้ว เพราะเขามีตัวตนอยู่จริง
ครับ
แต่เราก็ต้องเฝ้าระวังตามอดีตพฤติกรรมของเขา
อืม
ว่าเขาพฤติกรรมเขาเป็นยังไง ถ้าพฤติกรรมเขาไม่ได้ดุร้ายมาก เราจะไปลงลงงบประมาณลงอะไรมาก มันก็ไม่ใช่
อืม
ครับ
ถ้าพฤติกรรมเขาดูดุร้ายดุร้ายขึ้นหน่อย เราก็ควรจะให้ความสำคัญเขา ไอ้นี่คือเป็นหลักวิชาการทั่วไปเลยครับ
ครับ เอ่อ อย่างอันนี้ผมถามแบบคนที่ ไม่รู้มากกว่ารู้นะครับอาจารย์ ถ้าเราพูดถึงแผ่นดินไหวในระดับโลกเนี่ยมันมีการพูดถึงวงแหวนแห่งไฟแล้วไปถึงอินโดนีเซียอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเราชัดเจนใช่ไหมครับอยากให้อาจารย์ช่วยยืนยันตรงนี้หน่อยครับ
วงแหวนแห่งไฟก็คือรอบมหาสมุทรแปซิฟิก จริงๆบางบางตำราก็ลามมาถึงตามแนวอินโดนีเซียด้วย
อืม
ลามก็ได้ผมก็ไม่ติดขัดอะไร เพราะนิสัยเขาเหมือนกัน โอเคไหมครับ
ครับ
แต่วงแหวนแห่งไฟกับ สิ่งที่เราเผชิญอยู่ในวันนี้ คนละ ถ้าเป็นฟุตบอลก็คนละลีกกันครับ
ครับ
แข่งกันไม่ได้ อันนั้นคือระดับพรีเมียร์ลีก
อืม
นึกออกไหมครับ เขาเกิดแปดเกิดเก้าได้ สิบอันดับแผ่นดินไหวทั่วโลก ที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เกิดจากแนวขอบแผ่นเปลือกโลกตามวงแหวนแห่งไฟทั้งสิ้น
อืม อืม
ครับ
ส่วนของเราคือรอยร้าวภายในแผ่นเปลือกโลก อันเนื่องมาจากแผ่นเปลือกโลกเขาชนกัน
อืม
เหมือนเอาขนมโกสองชิ้นมาชนกัน แล้วก็มีขนมโกแตกไปเงี้ย
ครับ
พวกเนี้ยอาจจะร้าว บังเอิญรอยร้าวเนี่ยมันใหญ่หน่อย ใช่
อืม อ่า
ครับครับ
เพราะฉะนั้นจนจนถึงจุดนี้เนี่ยอยากถามอาจารย์แบบนี้ครับว่ามันมีจุดไหนที่คนไทยที่วันนี้ ตระหนักและเราพยายามทำให้ไม่ตระหนกมากไปกว่านี้อยู่แต่ว่าตระหนักแล้วแต่ว่ามีจุดไหนที่ที่คนไทยอาจจะต้องทำความเข้าใจเรื่องแผ่นดินไหวมากกว่านี้เราใช้โอกาสในวันนี้ทำความเข้าใจกับมันครับอาจารย์
อืม ต้องบอกว่าอ่ะ จากอดีตที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
เราได้เจอ เก้าจุดสอง ซึ่งอันดับสองของโลกที่สุมาตราอันดามัน แล้วก็เจอสึนามิแล้ว จริงๆอันเนี้ยสกายเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเราเจอแล้วเราตระหนัก ผมว่าฉากระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยที่รุนแรงสุดๆอ่ะมันออกมาหมดแล้ว
โอ้
อืม
ใช่
ครับ
เนี่ยขอขอให้ตระหนักกับสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าลืมสึนามิ อย่าลืม เก้าจุดสอง วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพัน สองพันสี่
ครับ
แล้วก็อย่าลืม เจ็ดจุดเจ็ด ครั้งนี้
อืม
แค่นั้นเอง เวลาประเมิน เวลาจะสร้างสิ่งปลูกสร้าง หรือว่าจะประเมินอะไร ก็ต้องเอาตัวแปรพวกนี้เข้าไปเกี่ยวด้วย แค่นั้นพอแล้ว
อืม
ไม่อะไรที่จะ แย่กว่านี้แล้ว รอยเลื่อนตัวอื่น ผมว่า ลีกสอง ลีกสาม
อืม
อืม ครับ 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 ครับ
จากจาก จากอดีตที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ครับ ครับ
โอเคครับอาจารย์
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ที่ที่ให้เกียรติกับ Today ให้ข้อมูลในเชิงลึกในช่วงจังหวะโอกาสแบบนี้นะครับผมคิดว่าเป็นจังหวะโอกาสที่เราจะทำความเข้าใจกับสถานการณ์ได้ดีเหมือนกันขอบคุณนะครับอาจารย์
ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
แหม พี่กัดได้ ได้รับรู้เพิ่มมากขึ้นนะว่ารอยเลื่อน
อ่า
เจ้ารอยเลื่อนสกายเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับรอยเลื่อนตัวอื่นในประเทศไทยถือว่าเป็นตัวที่รู้สึกว่ารุนแรงที่สุดแล้วล่ะ
อ่า อืม
นะครับ แล้วก็อาจารย์ได้บอกนะครับว่าเรารับมือและป้องกันได้มากกว่านี้ ถ้าผมฟังแบบนี้นะ
อืม
ถ้าเราดูจากหลักธรณีวิทยาสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วตามสถิติ เรารับมือกับมันได้มากกว่านี้โดยเฉพาะอาคารที่กำลังก่อสร้าง
อืม
ก่อสร้างอยู่เนี่ย เราสามารถรับมือกับมันได้
ใช่ครับอาจารย์คือคือต้องบอกทุกคนแบบนี้นะครับผมก็ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งความรู้และความไม่รู้แล้วผมก็เชื่อว่าความไม่รู้ของผมมากกว่าความรู้แน่นอนแต่สิ่งที่อยากชวนคุยแบบนี้ครับถ้าเรา
ครับ อืม
หลับตาแล้วนึกภาพเหตุแผ่นดินไหวใหญ่ๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกอะเก่งก็อย่างที่อาจารย์อธิบายเนาะว่ามันจะเกิดตามแนววงแหวนแห่งไฟก็คือแนวตามมหาสมุทรแปซิฟิกอินโดนีเซียหรือญี่ปุ่น
ครับ ครับ
ที่เป็นแผ่นดินไหวใหญ่ๆเนี่ยนะครับอาจารย์เปรียบเทียบดีบอกว่าถ้าหลับตาแล้วนึกถึงเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดทั่วโลกเนี่ย
ครับ
กับเหตุที่เรารู้สึกได้ในวันนี้
เออ
คนละลีก
อืม
อ่าไอ้นั่นน่ะพรีเมียร์ลีกคือลีกใหญ่เราอาจจะลีกอันดับสองอันดับสามลงมาแต่ไม่หมายความว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก
ครับ ครับ ครับ
อ่าก็ใช้สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นบทเรียน
ครับ อืม
ใช้สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเช่นสึนามินะครับจำกันได้เลยเนี่ยตอนนั้นผมก็เรียนอยู่แล้วก็สึนามิก็เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เด็กหรอกครับผู้ใหญ่ทุกคนไม่รู้จักสึนามิในตอนนั้นก็ใช้ครั้งนี้มาทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ
บริบทที่เกิดขึ้นในบ้านเราว่า
อืม
มันมีเหตุปัจจัยอะไรที่อาจจะเกิดภัยพิบัติที่เราอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ครับ ครับ เมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกเหมือนกันนะครับว่า เหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้อง
อืม
กับสึนามินะครับ เพราะว่าพอเกิดเหตุแบบนี้หลายคนก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยในพื้นที่ของทะเลเนี่ยมันส่งผลด้วยหรือไม่นะครับมีนักวิชาการหลากหลายท่านนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ธรหรือว่าเป็นอาจารย์สันติเนี่ยออกมาบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องกัน
อืม
นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.